คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คในช่วง 2 ตัวชัวร์หน้าช่องไปกับแจ็คบอลทูเดย์ครับสำหรับวันนี้ครับโปรแกรมฟุตบอลวันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2568 ครับต้องบอกว่าโปรแกรมฟุตบอลยุโรปและฟุตบอลในประเทศครับกลับมาลงทำการแข่งขันกันแล้วครับเดี๋ยวนี้เราดูว่า 2 ทีมที่น่าสนใจเป็นอะไรกันบ้างครับส่วนผลงานเมื่อวานในอาณาจักรเป็นยังไงบ้างครับนี่ครับผลงานของเราสุดประทับใจกันอีกแล้วครับใครที่อยากได้แนวทางดีๆ แบบนี้ครับก็สามารถกดได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์กันได้เลยครับหรืออีกหนึ่งช่องทาง add ไลน์ @FT19 ครับ ก่อนจะไปฟัง 2 ตัวชัวร์หน้าช่องครับ อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามบทวิเคราะห์ดีๆ กันแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่คู่แรกนะครับ ในรายการฟุตบอลไทยลีก2ครับ เป็นคู่ระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดครับ พบกับราษีไศลยูไนเต็ดครับ คู่นี้ครับเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองอีสานเลย ซึ่งทั้ง 2 ทีมต้องบอกว่าผลงานเนี่ยสวนทางกันหน่อยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบตัวผู้เล่นต้องบอกว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากครับ แต่ราศีใสเป็นน้องใหม่ที่ร้ายบริสุทธิ์ซะเหลือเกิน ผลงานของเขาครับในฤดูกาลนี้เป็นทีมไร้พ่ายยังไม่ปราชัยให้กับทีมใด และผลงาน 5 นัดหลังสุดครับก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีมากๆครับ ส่วนเจ้าบ้านอย่างขอนแก่นยูไนเต็ดครับ 5 นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียว และ 2 เกมล่าสุดครับก็เสมอทั้งนัดเลย ขอนแก่นยูไนเต็ดครับเรียกได้ว่าเป็นทีมที่พลาดท่าเสียประตูง่ายๆซะเหลือเกินในฤดูกาลนี้ ซึ่งแตกต่างกับราศีใสครับเป็นทีมที่เน้นจังหวะโต้กลับและเกมรับเนี่ยเหนียวแน่นเหลือเกิน และวันนี้ครับเงื่อนไขของขอนแก่นจะต้องเอาชนะราศีใสเท่านั้นถึงจะได้ชูกำปั้นผมเชื่อว่าราศีใสครับที่เป็นทีมที่เกมรับมีวินัยอดทนในการอาศัยจังหวะโต้กลับ มีทีเด็ดทีขาดครับที่จะสามารถบุกชนะขอนแก่นถึงในบ้าน เพราะขอนแก่นครับเป็นทีมที่เสียประตูง่ายเหลือเกิน เวลาบุกเพลินๆนะครับเจอจังหวะอาศัยโต้กลับของราศีใสไม่น่าจะรอดครับและผมเชื่อว่าราศีใสวันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อย เพราะขอนแก่นแบกน้ำหนักมาแบบนี้อยู่ราศีใสสดใสกันแน่นอนครับ ส่วนคู่ที่2ครับเราจะดูในศึกฟุตบอลยุโรปในลีกฝรั่งเศสครับเป็นคู่ระหว่างนีซครับเจอกับโอลิมปิกมาร์เซยนีซนะครับต้องบอกว่า 2-3 ฤดูกาลแล้วเนี่ยเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีครับมีโอกาสนะครับคั่วถึงแชมป์กับ ปารีสแซงต์แชร์แมงกันเลยทีเดียว แต่ฤดูกาลนี้ครับต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยครับ drop ลงไปมากๆครับตอนนี้อยู่อันดับ 9 ของตาราง และฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับถึงแม้ว่าจะชนะ 3 เกมได้ แต่ 2 เกมล่าสุดนะครับก็แพ้ทั้ง 2 เกมเลย ซึ่งแตกต่างจากกับโอลิมปิกมาร์เซยนะครับผลงานในลีกของโอลิมปิกมาร์เซยต้องบอกว่าผลงานดีมากๆครับสามารถเก็บชัยชนะได้แทบทุกนัด แต่นัดที่แพ้ครับก็เป็นแพ้ในศึกฟุตบอลยุโรปให้กับอตาลันตา และวันนี้ครับผมเชื่อว่าโอลิมปิกมาร์เซยที่แบกน้ำหนักมาเพียงแค่ปาตากลมเท่านั้นมีโอกาสครับบุกไปชนะนีซได้ถึงถิ่นครับเพราะฟอร์มโอลิมปิกมาร์เซยต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มในลีกเนี่ยโดดเด่นเหลือเกินครับสามารถเอาชนะ ทีมแก่งอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงมาด้วยครับทีมใหญ่ในปีนี้ในศึกลีกฝรั่งเศสครับเสร็จ โอลิมปิกมาร์เซยแทบทุกทีมเลย ผมเชื่อว่าวันนี้ครับโอลิมปิกมาร์เซยมีโอกาสครับบุกชนะนีซอย่างน้อยนะครับ1ตัวครับเลือกเชียร์ไปที่โอลิมปิกมาร์เซยกันได้เลยครับ2ทีมหน้าช่องนะครับขอเลือกเชียร์ไปที่ราศีไศลยูไนเต็ดและโอลิมปิกมาร์เซยจะสร้างความประทับใจให้กับ FC แจ็คบอลทูเดย์กันแน่นอน และใครที่อยากได้แนวทางฉบับเต็มครับก็สามารถปัดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลเดย์กันได้เลยครับรับรองสุดประทับใจกันแน่นอน ให้ทุกระบบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์